อุ้ยมันมาเอาเพื่อนมาด้วย
มา สวัสดีเพื่อนนักตกปลาครับ ก็ยังอยู่กับผมนะ คลิปนี้พามา test กระสูบครับกับงานตัวนี้ King Frog Giant Vibration ถลอกหมดละสี เดี๋ยวมาตามดูจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับป่ะ เชยเอาตรงนี้เอง ปลาอยู่นี่ปลาอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย นั่นไง ปลามันอยู่ข้างหน้าเรา แบบไงครับ นั่นไง นี่ครับตัวนึงเกี่ยวจูเนียร์แล้วก็กัน <laughs> ลากนะได้เรื่องเลยคือมันมาคู่กันครับ โอ้ King Frog Giant Vibration กับจูเนียร์ครับใช้งานได้ผลแบบ โอ้โหเกินคาดเห็นไหมเมื่อกี้ผมใช้ Giant ตีปลาอยู่ครับแล้ว ปลามันมาเป็นคู่คือเรารู้อยู่แล้วว่าปลามันจะมาเป็นคู่นะผมก็เลยเกี่ยวจูเนียร์ไว้คันหนึ่งแล้วก็พอมาใกล้ก็เลยใช้วิธีลากครับแกว่งเอาเบ็ดอีกคันหนึ่งแกว่งน้ำเรียบร้อย โดนคู่เลย นี่ครับ Giant กับจูเนียร์มา แป๊บนึงลูกเดี๋ยวปล่อย แต้มแรกปล่อยเลยนะ โอเคครับ กระสูบ ใส่ดีแหละไปตัวแรก มาตัวที่สอง ตัวนี้กัดจูเนียร์ครับ อันนี้ตัวผู้เชา
ใช่แล้วครับ
เปล่า ไข่เล่นบ่อยแล้ว ไป